ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นการ Facebook Live นะคะ วันที่ สิบสี่ นะคะ ก็คือยังอยู่ใน <laughs> โปรแกรมจัดการเงินสู่ความมั่งคั่งนะคะ เอ่อ ตั้งใจว่าวันนี้น่าจะให้เป็นวันสุดท้ายของ เอ่อ ของโปรแกรมนี้แล้วเนาะ ก็คือ เอ่อ day ที่ สิบสาม นะคะ ที่พูด พูดถึงเรื่องของ การเซตเป้าหมายนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่านิ้งก็ได้อ่านหนังสือของ Brian Tracy นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนาะ ว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันมีความสำคัญนะคะ ก็ การที่คนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเพื่อนๆอ่ะสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จแบบไหนก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องมีนะคะ ก็คือเป้าหมายในสิ่งที่เราอยากจะเป็น เพราะว่าแล้วก็ การประกอบคุณสมบัติ แล้วก็การประกอบคุณเขาเรียกไง การประกอบทรัพยากรนะคะ ที่จะทำให้เป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยเป็นจริงหรือว่าสำเร็จสมปรารถนานะคะ ดังนั้นแล้วถ้าทุกคนรู้อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็รีบออกมาเนาะ set goal หรือว่าตั้งเป้าหมายหรือมีเป้าหมายของตัวเองว่าตัวเองอะต้องการอะไรในชีวิตนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อ่ะก็อยากบอกอย่างนี้นะว่าเอ่อ เป้าหมายเนี่ยมันเป็นเหมือน เหมือนทิศทางอะว่าเราจะไปเชียงใหม่ เราจะไปลอนดอนหรือว่าเราจะไปลาวนะคะ ก่อนอื่นเนาะเราก็ต้องบอกเราก็ต้องแบบว่ามีความปรารถนาก่อนว่าเราจะไปแบบไปที่ไหนกันแน่นะคะเนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าเป้าหมายนะคะ เอ่อถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ตัดสินใจหรือว่าไม่มี direction ว่าเราจะไปที่ไหน สิ่งที่เราทำก็คือเราจะไม่ไปใช่ไหมคะ นั่นแหละก็คือว่าเราก็จะอยู่ที่เดิมเนาะแต่ถ้าเกิดเรามีทิศทางชัดและว่าเราอยากไปตรงนี้นะไปตรงนี้นะมันเริ่มต้นจาก การบอกก่อนว่าเราอยากจะไปเราอยากจะไปตรงเนี้ยถึงจุดที่ที่เราอยากจะไปนะคะ ให้ตั้งไปในจุดที่เราอยากจะไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาย้อนดูจุดปัจจุบันทรัพยากรปัจจุบันนะคะที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็เราต้องหาอะไรมาประกอบหรือหาอะไรมาเติมนะคะเพื่อที่จะทำให้จุดที่เราจะไปเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะเออสวัสดีคนที่เข้ามาดูนะคะเออวันนี้มาเป็น day ที่สิบสี่นะคะก็ทบทวน day ที่ที่สิบสามพูดถึงเรื่องเป้าหมายเนาะอันนี้ก็อยากจะบอกนะว่าคนส่วนใหญ่อะไม่มีเป้าหมายนะแล้วก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ไม่รู้ว่า ตัวเองอะจะต้องมีเป้าหมายด้วยหรออะไรเงี้ยก็คือใช้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้บอกว่า สามปีห้าปีหนึ่งปีหกเดือนข้างหน้า next step next step next level ของเราอะเราจะโตเติบโตไปยังไงหรือเป้าที่เราอยากจะเป็นหรือเป้าเป้าที่เราอยากจะไปอะ บางคนก็คือ no idea เลยว่าจะต้องไปทางไหนจะต้องโตยังไงโตกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยทุกคนคือเราก็ใช้ชีวิตของเราไปตามระบบเนาะก็คือว่าเรียนจบทำงานเราก็ทำงานตามระบบไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็โตตาม career path ของเราที่ที่เราเลือกในสายสาขาอาชีพนะคะแต่ทีนี้ก็คือ ประเด็นก็คือว่ามันจะกึ่งๆกับว่า บางคนก็อาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการงานแต่ก็ ยังรู้สึกว่าไม่ได้รับการเติมเต็มหรือรู้สึกว่าไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควรนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ใช่เป้าหมายจริงๆที่อยู่ในใจบางคนเนี่ยไม่มีเป้าหมายเพราะว่าเขาเขาไม่กล้าฝันด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะ เอ่อจะต้องแบบสามารถมีความสามารถที่จะไปในจุดที่เขายังไม่เคยไปอ่ะทุกคนสามารถทำได้อันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ คนเก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยและอาจจะไม่แน่ใจว่าอาจจะของโลกด้วยซ้ำเนาะก็คือว่าบางคนไม่กล้าฝันไม่กล้าแบบไม่กล้าที่จะบอกว่าตัวเองอยากไปตรงนั้นน่ะก็เลยก็เลยอยู่เฉยๆดีกว่าก็เลยโอเคไม่เปลี่ยนแล้วก็เอ่อทำทำไปตามที่เคยทำมาก็คือว่า อืมสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือว่าคนที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยเขาก็จะใช้ทรัพยากรที่ติดตัวเขามาไม่คุ้มนะคะหรือว่าบางทีรอบตัวมีทรัพยากรเต็มไปหมดเลยที่เขาสามารถเอามาใช้ได้แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่มี direction ว่าเขาต้องการไปตรงไหน next step มันก็เลยไม่เกิดก็คือว่าเขาก็จะไม่เกิดการประกอบทรัพยากรเนาะมามามาแบบมาทำให้สิ่งที่เขาต้องการสำเร็จเพราะว่าเขาไม่ได้ set direction ว่าเขาต้องการอะไรนะคะดังนั้นก็คือว่าการเซตเป้าหมายหรือการบอกว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเรื่องอะไรก็แล้วแต่การเงินการงานสุขภาพความรักเวลาเนี่ยมันต้องแบบมันต้องเซตก่อนว่าเราจริงๆแล้วคือเป้าของเราอะคือยังไงแล้วก็ ค่อยหาองค์ประกอบอะมาประกอบกันอืมแล้วทีนี้ก็คือ day สิบสี่เนี่ย day สุดท้ายเนี่ยก็จะ มาให้โบนัสเพื่อนๆนะคะในการที่จะ ทิ้งท้ายสักนิดนึงว่าการจะเริ่มต้นจัดการเงินจะเริ่มต้นสู่ความมั่งคั่งหรือเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะสิ่งที่ อยากจะให้กับทุกคนเนาะหลังจากที่ทุกคนเนี่ยจะไปลงมือทำและจะจริงจังกับชีวิตตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องมีก็คือเป้าหมายเนาะเราอยากเอาอะไรกันแน่เราจะเอาอะไรกันแน่นะคะในชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็จะมีไม่เหมือนกันนะมีความต้องการและทีนี้ก็คือ day ที่สิบสี่เนี่ย อันนี้ก็จะพูดสั้นๆจะมาเร็วๆให้เพื่อนเนี่ยก็คือแบบว่าพยายามจะไม่เกินสามสิบนาทีนะคะแล้วก็จะพูดว่าการตัดสินใจเนาะว่าเราจะเอายังไงกันแน่กับชีวิตของเราเนี่ยมันก็คือการ set goal หรือเซตเป้าหมายนั่นแหละแล้วก็การมีเป้าหมายมันต้องมีระยะเวลากำกับนะคะว่าหกเดือนต่อไปเนี้ยเราจะโฟกัสกับอะไรเราจะจริงจังกับการลงมือทำอะไรกันแน่แล้วเราจะ เราจะ ไเราเราจะหาทรัพยากรอะไรมาประกอบกันเพื่อให้เรามีคุณสมบัตินะคะที่เราจะไปสู่เป้าหมายที่เราอยากมีนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเตรียมโพย เตรียมโพยไว้เนาะ ก็เริ่มต้นนะคะ พูดถึงข้อดีก็แล้วกันของการที่เรามีเป้าหมายการที่เรากล้าฝันเนาะว่าความฝันของเราคืออะไรแต่เดี๋ยวให้เทคนิคนิดนึงว่าการเซตเป้าหมายเนี่ย อืมจริงๆมันควรจะเซตแบบ ทั้งเป็นตอนแรกอะให้เซตแบบเป็นนามธรรมก่อนเอออันนี้คือมันหมายถึงการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลเนาะสมมติว่าถ้าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องแบบอ่ะสมมติว่าเป้าหมายของเราอะเราต้องการอยากจะเป็นอัยการใช่ไหมคะพนักงานอัยการอ่ะพนักงานอัยการเนี่ย เออเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมเนาะก็คือว่าเราอะได้รับการบรรจุแต่งตั้งแล้วก็ขึ้นบัญชีแล้วก็มีประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมาว่าเราอะได้รับการแต่งตั้งโปรดเกล้าให้เป็นผู้ช่วยอัยการแล้วก็เราก็ทำงานสักพักหนึ่งตามเกณฑ์เราก็จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งตามระบบไปเป็น อัยการตัวจริงอะไรเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นไปตามระบบสายบังคับบัญชาเนาะก็คืออัยการเนี่ยก็เป็นหนึ่งในข้าราชการนะคะผลลัพธ์ผลลัพธ์เชิงรูปธรรมที่เราอยากได้ก็คือเราต้องการได้รับการบรรจุแต่งตั้งนะคะแต่ว่าอันนั้นมันไม่มันเป็นเป้าหมายเชิงรูปธรรมเนาะแต่ มันไม่ใช่ทิศการตั้งเป้าหมายนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะตั้งเป้าหมายในเชิงรูปธรรมที่เป็นวิธีการนะอืมเราจะต้องแบบว่า mindset ก่อน mindset ที่เราจะ ตั้งเกี่ยวกับการเป็นพนักงานอัยการนะคะเราต้องตั้งเป็นเชิงนามธรรมก่อน อ่านี่จะพยายามพูด ให้ทุกคน เข้าใจได้ง่ายที่สุดและสิ่งที่นิ้งพูดเนี่ยนิ้งก็มั่นใจว่าทุกคนจะสามารถเข้าใจได้ง่ายๆเพราะว่านิ้งเนี่ย ทำความเข้าใจออกมาอย่างดีและทำให้เป็นภาพชัดที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ให้เพื่อนเนี่ยฟังแล้วไม่ต้องไปอ่านหนังสือหลายเล่มนะคะสามารถเข้าใจได้เลยเนาะก็คือว่าวิธีการตั้งเป้าหมายสมมติว่าถ้าเราอยากเป็นพนักงานอัยการนะคะเป้าหมายของเราเราจะต้องจินตนาการ ให้มันเห็นภาพ ของการเป็นพนักงานอัยการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ให้เราจินตนาการ ว่าเรายืนอยู่ในห้องพิจารณาคดีของศาลเนาะก็คือมันจะมีบัลลังก์ของศาลนะตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็มีผู้พิพากษาเนี่ยนั่งอยู่บนบัลลังก์ใช่ไหมคะภาพเนี้ยเราต้องเห็นเราต้องมีในมโนทัศน์ของเรานะคะแล้วพนักงานอัยการเนี่ยก็คือทนายความฝ่ายโจทก์ใช่ไหมคะที่ว่าความให้กับ รัฐที่ว่าความให้กับแผ่นดินที่ปกป้องผลประโยชน์ของรัฐหรือของราชการนะคะ ตำแหน่งที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีเนี่ยอยู่มุมขวามือของศาลนะคะ ก็คือห้องพิจารณาคดีเนี่ยเขาจะศาลก็จะหันหน้ามามาตรงกับประตูนะคะแล้วพนักงานอัยการก็คือจะอยู่ใต้บัลลังก์อยู่ฝั่งขวามือนะคะแล้วก็ ภาพที่เห็นเนี่ยเราจะต้องเห็นภาพอ่าต่อไปนะคะเห็นภาพเขาเรียกว่าไงบัลลังก์ที่อยู่บัลลังก์คู่ที่อยู่ อยู่ใต้บัลลังก์ศาลสองอันนะเนาะเราจะต้องเห็นภาพว่ามีพนักงานอัยการหรือว่ามีคนเนี่ยสวมครุยเนติบัณฑิตนะคะสีดำแล้วก็มีแถบ โอเคมีแถบสีทองสีเหลืองใช่ไหมคะพาดบ่าอยู่แล้วก็นั่งปฏิบัติงานอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีอาจจะมีสองคนหรือมีทนายนะคะแล้วก็ฝั่งขวาก็คือคนใส่ครุยเนติบัณฑิตเหมือนกันเนาะแล้วก็ เป็นฝั่งจำเลยนะคะแล้วเราก็ต้องเห็นห้องพิจารณาว่ามันมีมีจำเลย มีคนมีชาวบ้านเนี่ยที่มาฟังการพิจารณาของศาลนะคะนี่ก็คือวิธีการตั้งเป้าหมายแบบเป็นรูปธรรมนะคะแล้วทีนี้อ่าเวลาเวลาเราเห็นภาพภาพนี้แล้วนะคะให้เราเนี่ยเอ่อ อันนี้คือเห็นภาพแล้วเนาะตอนตอนแรกอะภาพตัวเนี้ยมันยังไม่ใช่เรานะคะคนที่เป็นพนักงานอัยการนะแต่ว่าทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยเรายังเรายังสอบอัยการไม่ได้เนาะเรายังไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพนักงานอัยการนะคะแต่ภาพที่เราต้องเห็นนะคะก็คือว่าเราต้องเอาตัวเองอะ ไป feeling แล้วก็นั่งอยู่บน ขวามือของศาลนะตรงบัลลังก์ที่ตำแหน่งอัยการนั่งเราต้องเอาตัวเองอะไป feeling อยู่ตรงนั้นในในความคิดของเรานะคะแล้วก็ รู้สึกถึงความรู้สึกของการเป็นพนักงานอัยการที่กำลังช่วยเหลือ รัฐในการทำคดีอยู่ที่กำลังที่จะเตรียมแถลงการเตรียมคำฟ้องคำให้การคำคัดค้านเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมข้อมูลสรรพเอกสารต่างๆนะคะเพื่อที่จะยื่นให้ศาลเนาะพิจารณาเนาะแล้วก็เราต้อง feeling หนึ่ง feeling ตัวเองก่อนสอง feeling บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศรอบๆศาลก็คือมองไปที่ทนายที่อยู่บัลลังก์ฝ่ายตรงข้ามนะคะมองไปแล้วความรู้สึกอะ ให้เรารู้สึกว่าเรามองไปแล้วณ เราไปนั่งในจุดที่เราเป็นพนักงานอัยการแล้วเรารู้สึกยังไงนะคะแล้วก็จินตนาการต่อว่าภาพที่เราเห็นนะเราเห็นภาพอะไร จากนั้นนะคะก็จินตนาการว่าเสียงที่เราได้ยินในห้องพิจารณาคดีมันเป็นเสียงอะไรเขาคุยกันว่าอะไรมันอาจจะเป็นเสียงที่ณตอนนั้นอาจจะเป็นเสียงของความสงบจากการที่โจทก์และจำเลยแล้วก็ คนที่มาฟังการพิจารณาเนี่ยกำลังฟังศาลในการที่จะอ่านคำคู่ความเนาะหรือว่าพิจารณาคดีอยู่หรืออ่านคำพิพากษาอยู่ดังนั้นเสียงในห้องอ่ะมันก็จะเงียบมันก็จะได้ยินแต่เสียงอ่านของผู้พิพากษานะคะเสียงนั้นอ่ะเราต้องฟีลให้ได้ว่ามันมันเกิดขึ้นจริงอะเนาะมันเออมันมีแล้วก็มันมีเรานั่งเป็นอัยการอยู่นะคะแล้วก็พอเสียงแล้วก็ การที่เราต้องสัมผัสด้วยความรู้สึกเนาะว่า เออมันมีเรานั่งอยู่ในบัลลังก์เออแล้วก็ ก้นของเราอ่ะมันสัมผัสเก้าอี้เนาะ แล้วเรารู้สึกยังไงมันรู้สึกนิ่งๆไหมเราต้องนั่งหลังตรงไหมณโมเมนต์ที่เรานั่งฟังศาลเนี่ยกำลังอ่าน คำพูดความหรือว่าอ่านคำพิพากษาอยู่ในห้องนะคะแล้วก็จากนั้นให้เราถามตัวเองในจินตนาการนะว่าเรารู้สึกกับบรรยากาศนั้นรู้สึก รู้สึก ยังไงกับการเป็นอัยการของเราอ่าความรู้สึกนิ้งจะยกตัวอย่างความรู้สึกเนาะ เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในงานของเราเนาะที่เราอ่ะได้ได้ได้รับใช้ ประชาชนโดยการเราที่จบเนติบัณฑิตมาจบนิติศาสตร์เรามีความรู้ความสามารถด้านนิติศาสตร์แล้วก็เราเชี่ยวชาญในกฎหมายแล้วเราก็ปกป้องผลประโยชน์ของรัฐโดยใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยเออต่อสู้กับฝั่งทนายฝ่ายจำเลยนะคะเพื่อที่จะให้เราได้รับประโยชน์สูงสุดหรือว่าเออเราก็ก็จินตนาการไปนะคะว่าเราเป็น brand ambassador ขององค์กรอัยการที่เลี้ยงดูเราดีมาก คนคนเพื่อนร่วมงานที่เป็นพนักงานอัยการผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็น่ารักมากในวงการอัยการเนี่ยเขาก็ยินดีต้อนรับเรานะคะอันนี้ก็คือการจินตนาการเป้าหมายที่มันเป็นภาพเนาะมันก็คือวิธีการตั้งเป้าหมายนะคะแล้วทีนี้อ่ามาสู่วิธีการที่เป็นรูปธรรม มาเช็คเนาะการที่เราจะไปนั่งในจุดจุดนั้นได้จุดที่ภาพเมื่อกี้ที่เราบอกนะคะก็คือหนึ่งเราต้องได้รับการ แต่งตั้งอย่างเป็นทางการเนาะก็คือมีการมีกระดาษที่ประกาศตามกฎหมายออกมาว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าเขาแต่งตั้งเรามันต้องมีชื่อเราก่อนนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาว่าแล้วทำยังไงเราจะถึงจะมีชื่อในกระดาษที่เขาประกาศว่าเราได้รับคัดเลือกให้เป็นอัยการนะคะก่อนหน้านั้นก็คือเราก็ต้องเข้าสอบเนาะแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะไปสอบแล้วสอบได้เป็นอัยการสิ่งที่เรามีต้องมีหรือคุณสมบัติที่เราต้องมีนะคะก็หนึ่งเราต้องมีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะสอบได้สองเราจะต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นหรือว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดยกตัวอย่างเช่นพนักงานอัยการอ่ะเขาจะกำหนดเรื่องคุณสมบัติแบบต้องมีความรู้ต้องจบนั่นจบนี่มาต้องจบเนติบัณฑิตนะต้องมีประสบการณ์การทำงานเป็นทนายความทำงานในหน่วยงานรัฐหรืออาจจะ จบโทนอกจบโทไทยอะไรเงี้ยถึงจะมีสิทธิ์ลงสนามสอบนี้ได้นะคะสรุปว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการคนที่มีคุณสมบัติในเชิงในเชิงแบบว่า formal ในเชิงว่าวุฒิการศึกษานะคะอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติที่เขากำหนดไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีวุฒิการศึกษาไม่มีใบรับรองตรงนี้นะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะมีคุณสมบัติตามเชิงรูปธรรมที่เขารับรองว่าเราสามารถที่จะเข้าสอบเป็นพนักงานอัยการเพื่อรับการบรรจุแต่งตั้งได้เนาะเราทีนี้เราก็ย้อนกลับมาเรื่อยๆจนถึง ปัจจุบันว่าปัจจุบันเรามีคุณสมบัติครบหรือยังสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องสะสมคุณสมบัติตัวเองเนาะก็คือว่าเบื้องต้นเราต้องมีอะไรมีประสบการณ์การทำงานนะคะเราต้องจบเนติบัณฑิตเราต้องมีปริญญาโทไหมอันเนี้ยมันก็จะ flexible ละระหว่างทางที่เราสร้างคุณสมบัติเพื่อที่จะทำให้เรา สามารถเป็นพนักงานอัยการในผลลัพธ์ที่เราอยากได้นะคะนั่นก็คือเราจะต้องมีการลงทุนเนาะเออหนึ่งละเราก็ต้องลงทุนเวลาของเราลงทุนประสบการณ์ของเราลงทุนแบบเอ่อที่จะไปติวเพื่อที่จะทำให้สอบเป็นเนติบัณฑิตผ่านเนาะมันก็คือการลงทุนทุกอย่างเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเราอะมีคุณสมบัติที่จะสามารถเป็นในความฝันเราได้สรุปแล้วก็คือว่าเอ่อการที่จะทำให้เราสามารถเป็นคนที่เราอยากเป็นได้อะ คุณสมบัติในตัวเราอะมันต้องมันต้องแมทชิ่งกับกับภาพที่เราอยากได้กับภาพที่เราต้องการจะเป็นแล้วก็ระหว่างทางนะคะมันก็ต้องมีวางแผนเรื่องเรื่อง เรื่องการแบบบริหารทรัพยากรอ่ะเออมันก็คือต้องมีการพัฒนาตัวเองเนาะให้มีคุณสมบัติในเป้าหมายที่เราอยากได้นะคะเห็นไหมว่าการที่เรา set goal เนาะหรือเซตเป้าหมายที่เราอยากมีตั้งแต่แรกกับการที่แบบเราเรียนเรื่อยๆแต่ว่าภาพเป้าหมายเราไม่ชัดอย่างเงี้ยการกระทำของเรามันก็จะเหนื่อยกว่ากันนะคะกับภาพ ที่เราไปนั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีแล้วก็เป็นอัยการแล้วเรา feeling มันไปเรียบร้อยแล้วภาพมันก็จะชัดกว่าหน้าที่นี้ก็คือว่าระหว่างที่เราอะสะสมคุณสมบัติเนาะเราอะก็จะยืดหยุ่นในวิธีการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเราจะยอมถอยตัวเองออกมาเราสอบเนติบัณฑิตอ่า แปดปีแล้วยังไม่ได้สามปีห้าปีแล้วเราก็ยังสอบไม่ผ่านสักทีนะคะสิ่งที่เราต้องถอยออกมาก็คือ ถ้าเรา ยังจะเอาในเป้าหมายยังอินในเป้าหมายนี้จริงๆเรายังไม่ได้รับการเติมเต็มในเป้าหมายนี้เราลองลงทุนเนี่ยไปติวไหมอ่าลองไปติวแบบเราไม่ต้องอ่านเองสิ่งเดิมๆที่เราเคยทำคือเราอ่านเองใช่ไหมคะเราก็ไม่มีเวลาเราลองลงทุนหน่อยไหมยอมเอ่อยอมมีค่าใช้จ่ายยอมยอมไปติวแบบ intensive ไหมเพื่อที่จะทำให้เราอะ สรุปความคิดเนาะแล้วก็สามารถที่จะสอบผ่านได้ในที่สุดอ่าอันนี้เป็นกลยุทธ์แรก หรือเอ่อเราจะลงทุน เวลาของเราเนี่ยไปเข้าเรียนเลยไหมเพื่อที่จะทำให้แบบว่าเราอะสามารถที่จะแบบมีความรู้จริงๆอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือมันก็จะมีข้อดีข้อเสียไงโรงเรียนเราก็ลงทุนเวลาเนาะเราอาจจะจ่ายค่าหน่วยกิตน้อยหน่อยแล้วก็ถ้าเราไปลงติวอ่ะเราอาจจะจ่ายมีค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นแต่เราจะได้รับการสรุปที่มันสั้นมันกระชับแล้วก็มีคนที่จะมารวบรวมข้อมูลให้เราแล้วก็มีคนเขาเรียกว่าไงมีคนติวให้เรามีผู้ช่วยที่จะทำให้แบบประหยัดเวลาของเราได้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นการเลือกวิธีการเนาะว่าเราจะใช้ทรัพยากรของเรายังไงอะให้คุ้มค่านะคะแล้วก็ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนาะวิธีการก็มีหลากหลายออกไปนะคะแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ แต่ละคน ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาคุณสมบัตินิติบัณฑิตไทย เราอาจจะลองพิจารณาคุณสมบัติแบบที่เขารับคนที่จบจากต่างประเทศไหม เราอาจจะไปใน way นั้นไหม อาจจะไปเรียน ปริญญาโทมาก่อน แล้วก็เพื่อให้มันมีคุณสมบัติแล้วเอามาสมัครไหมอย่างเงี้ย มันก็มีวิธีการที่จะไปได้หลายวิธียืดหยุ่นเนาะ แต่สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณสมบัติเราที่จะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้แบบสามารถที่จะไปไปอยู่ในจุดนั้นได้ มันก็ต้องแบบพัฒนาต่อเนื่อง มันก็ต้องมีการแบบลงทุนเนาะ อันนี้ก็คือข้อดีของการเซตเป้าหมายนะคะ รับรองว่าถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเนี่ย มีเป้าหมายแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะแบบ ไปได้เร็วมากขึ้น เพราะว่าเพื่อนๆจะยืดหยุ่นในวิธีการนะคะ ว่าแบบเออวิธีการเดิมๆที่เราเคยทำแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยเดี๋ยวลองหาวิธีใหม่ไหมลองปรับเปลี่ยนลองลองหามุมมองใหม่ที่เราจะทำให้เป้าหมายมันสำเร็จ แต่มันจะมีความเป็นเป็นไปได้ในวิธีการอื่นๆยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็เออสิ่งที่อยากจะฝากสุดท้ายนะคะ ก่อนจบไลฟ์นี้ก็คือว่า เอ่ออยากจะให้ทุกคนน่ะดึงแบบทรัพยากรในตัวของตัวเองอะเออที่มันแบบว่ามีไม่จำกัด แล้วก็มีไม่เหลือเฟือไม่มีที่สิ้นสุดนะออกมาใช้ด้วยการรู้จักตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายด้านการเงินอะไรก็แล้วแต่สามารถตั้งเป้าไว้ก่อน แล้วก็ค่อยหาวิธีการในการไปนะคะ และวิธีการหาก็คือเราเซตเป้าไว้แล้วเราต้องหาวิธีเราจะใช้เครื่องมืออะไร และใครจะมาช่วยเราได้บ้าง ในการที่จะทำให้เป้าหมายของเรา มันสำเร็จและเกิดผลลัพธ์ขึ้นในภาพที่เราอยากให้มันเป็นนะคะ แล้วก็ อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ ลองถามตัวเองทิ้งท้ายสักนิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะมีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็อยากให้ลองถามตัวเองว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะขอพรได้หนึ่งข้อเนี่ย มีกติกาว่าคำขอที่เราขอเนี่ยมันจะสำเร็จแน่นอนเนี่ย เราจะขอ พรนั้นหรือว่าเราจะเลือกเป็นอะไรนะคะ นี่แหละก็คือว่า ให้เราขอพร อ่าหนึ่งข้อนะคะ ถ้าถ้าเกิดจะให้ดีก็คือขอแล้วก็ให้มันเห็นภาพในสิ่งที่เราอยากได้ด้วยเนาะนี่แหละก็คือเทคนิคการตั้งเป้าหมายนะคะ แล้วก็พอภาพชัดเดี๋ยว เราก็ถามตัวเองก่อนแล้ววิธีการที่ทำให้พรข้อนั้นสำเร็จอ่ะมันต้องใช้ทรัพยากรอะไรมาประกอบกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ยินดีที่ได้เป็นผู้ให้แล้วก็แบ่งปันทุกๆคนนะคะ ก็ต้องบอกว่าการให้ของนิ้งอ่ะมันมีคุณค่า กับทุกๆคนแล้วก็เป็นประโยชน์ อย่างแบบว่า กว้างขวางมาก เพราะว่า สิ่งที่นิ้งมาให้ในวันนี้นะคะ ก็มันหมายถึงว่าแน่นอนว่านิ้งอะวันนี้นิ้งมีข่าวดี ก็คือว่านิ้งได้รับโอกาสทางธุรกิจที่แบบว่า smart มาก แล้วก็เป็นวิธีการที่นิ้งเห็นว่าเฮ้ยมันมันทำให้แบบการทำธุรกิจอ่ะมันไปได้เร็วกว่าวิธีธรรมดานะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่นิ้งไม่คาดฝันมาก่อนเลยว่านิ้งจะได้รับแบบ ข้อมูลดีๆ ข้อมูลเจ๋งๆ หรือทรัพยากรทางความคิดดีๆ หรือว่า opportunity ดีๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ smart มาก แล้วก็ไฮเทคมาก แล้วก็เป็นการลงทุนที่ ต้นทุนถูกมาก แต่ได้กำไรมหาศาล แล้วก็ ลงทุนน้อยได้กำไรมากนะคะก็ขอบคุณเนาะสำหรับการแบ่งปัน แพลตฟอร์มในการแบ่งปันนี้พื้นที่นี้ที่นิ้งได้มีโอกาสในการที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยการแบ่งปันความรู้นะคะแล้วก็เอ่อก็ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกองค์ประกอบในชีวิตของนิ้งเนาะแล้วก็ขอบคุณที่ทุกปัจจัยที่นิ้งได้รับนะคะทั้งในไลฟ์นี้แล้วก็ทุกๆอย่างเนาะก็ขอบคุณจริงๆที่นิ้งได้ opportunity แล้วก็ offer ดีๆในชีวิตนะคะ อ่าเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นด้วยการให้วันนี้นิ้งก็มาไลฟ์ตอบแทนทุกๆคนไลฟ์แบ่งปันทุกๆคนในสิ่งที่นิ้งได้รับมาโดยที่เหนือความคาดหมายนะคะ อ๋อ เออมันอ่าอยากฝากทิ้งท้ายเผื่อใครที่สนใจศึกษาเรื่องการเงินลงทุนนะคะไม่ว่าจะทำงานอาชีพ ไหนอยู่ก็แล้วแต่นะคะสิ่งที่อยากแนะนำก็คือว่าเริ่มใส่ใจกับการเงินของตัวเองเนาะเริ่ม budget เงินตัวเองเริ่มดูว่าเรามีหนี้มีค่าใช้จ่ายมีรายได้เนี่ยเพียงพอไหมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนฝึกนิสัยของการออมเงินหรือว่าฝึกนิสัยของการ เอ่อ เขาเรียกไงตระหนักรู้เนาะเกี่ยวกับเงินของตัวเองนะคะเพื่อที่จะนำมันมาเนี่ย ต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ทำให้เงินงอกเงยขึ้นนะคะก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะมีความมั่งคั่งด้านการเงินเพิ่มขึ้นนะคะก็อย่าลืมที่จะจัดการแล้วก็ใส่ใจเงินและทรัพย์สินของตัวท่านเองนะคะโปรดจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราโฟกัสที่อะไรนะคะสิ่งนั้นมันก็จะโตเนาะเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับมันนะคะเราโฟกัสที่การเงินของเราการเงินของเราก็จะโตนะคะดังนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำวันนี้ก็คือเอ่อ นั่งเช็ค checklist นะว่าเรามีทรัพย์สินสุทธิเนี่ย net worth เนี่ยเท่าไหร่เนาะแล้วก็เออมีรายรายการค่าใช้จ่ายรายได้รายรับเนาะแล้วก็เท่าไหร่แล้วก็ปัจจุบันเรามีเงินออมอยู่เท่าไหร่แล้วก็ เอามาคิดว่าเงินก้อนหนึ่งที่เรามีจะสามารถเอามาลงทุนเป็นอะไรได้บ้างแล้วจะลงทุนกับอะไรให้มันฉลาดที่สุดให้มันงอกเงยแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดนะคะไม่ไม่ว่าจะลงทุนกับอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนมีเงินที่งอกเงยแล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วสวัสดีนะคะ